ความเดิมตอนที่แล้ว ประตูนี้ฮะ จะไปยังไงเนี่ย โอ้ โอ้ เจอ เออ พูดไทยได้ไหม Can you speak Thai เจ้านกนี่ คือ
Where do you think you're going?
ไม่ได้ไปไหนนางอยู่นี่ไง
Now sit so we can begin.
โอเคครับคุณครู อ่าเรามาเริ่มที่วิชาไหนครับคุณครู วิชาที่สองครับครับครับกำลังนั่งครับใจเย็นครับ
Sit.
คำถามเดิมใช่ไหม
Okay, class, so four one two three six one two plus
หกแปดเจ็ดสี่หนึ่ง สองสามหกหนึ่งสองบวกเก้า แปดหนึ่งเก้า
nine eight one nine three nine nine one.
สามเก้า เก้าหนึ่งสอง
And remember, wrong answers will be very harshly punished.
ครูตอบได้ไหม ล่ะครูถามผมมาน่ะ ห้ามใช้เครื่องคิดเลขนะ ผมยังตอบอย่างเด็กฉลาดที่สุด
Seven eight five six zero six three five two four.
<laughs> ถูกไหมครับ
Correct!
มันถูกหรือเปล่าเนี่ย
You kids are really paying attention today.
เหมือนตัวเลขมัน น้อยลง
Next question, and one that I wrote myself.
ทีนี้ คำถามที่สองฮะครั้งที่ แล้วตอบผิด
What is two plus two?
สองบวกสอง อ่า dramatic smart kid เด็กฉลาดสี่ครับ
Correct!
ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้น
Wow, I thought everyone would get it wrong.
อ่าฮะคิดว่าจะตอบ ผิด
All right, last question before your lunch break.
คำถามสุดท้ายก่อนที่จะ พักเบรกนะ
What is misery plus disappointment?
misery เอ่อความเศร้าความทุกข์บวกความผิดหวัง dramatic kid
My life.
ชีวิตของผม
Correct!
<laughs> ชีวิตมันน่าเศร้าขนาดนั้น
Unfortunately, that's all the time we have for math for today.
โอเคเวลาหมดแล้ว นี่ คือคณิตเหรอมันคณิต
Go to your lunch break, and we'll start the next lesson when you come back.
ตรงไหน โอเคครับเวลาพักฮะ แล้วค่อยกลับมาอ้าวคุณครู โอ้ย จะปิดไฟทำไมดังๆเนี่ยฮะ แล้วคุณครูอยู่ทำไมมืดๆเนี่ยเอาไปไม่ได้ โอ้ยเสียงปิดไฟ โอ้ อยากจะช่วยพวกนั้นหรือเปล่าส่งเงินมา พวกอ่าบัวรดน้ำนะฮะ ช่วยเพื่อนพวกเราด้วยพวกเขาถูกรังแกอยู่ตรงนู้น คืออะไร โบลิ่งแกล้งบัวรดน้ำ มีประตูอันนี้อะไรเนี่ย เก็บได้ มันคืออะไร คืออะไร ไอ้ข้างบนนี้คือ พวกเราเจ๋งนะ อ๋อหมักฝรั่งใน trailer เก็บหมักฝรั่ง แลกเงินแลกเงินจำได้แล้ว ขึ้นทางไหนขึ้นทางนี้ นี่พวกเราเป็นเด็กเจ๋งนะพวกเราเคี้ยวหมากฝรั่งส่งหมากฝรั่งมาเพื่อแลกกับเงิน แลกกับเงินอ๋อเงินอันนี้ อ๋อเอาเงินมาให้ตรงนู้นใช่ไหม ขอบใจพวกนายมากนะพวกนายเจ๋งมากเลยขอเงินแล้วกัน ขอเงินแล้วก็เอาเงินมาให้ตรงนี้ใช่ไหม เอาเงินไปให้ แล้ว โอเค อ่ะเราได้เพื่อนนายมาแล้ว <laughs> เป็นยังไง โอ้โอ้ ออกประตูเปิดได้แว่น ได้แว่นเอามาทำอะไรครับอันนี้ประตูอะไรเนี่ย อีกแล้ว
Attention everyone,
อ่าโปรดฟังนะทุกคน
this announcement concludes your lunch break.
หมดเวลาพักเที่ยงแล้ว ก ลับไปที่ห้องเรียนเดี๋ยวนี้
Please return to your classes. Also, teachers,
อ่า คุณครู
please keep in mind that we're on the lookout for a very, very naughty student,
ช่วยดูด้วย นะ มันจะมีเด็กนักเรียน
believed to be accompanied by a drone.
ที่ดื้อมาก นะ ใช้โดรนอยู่ด้วยอ้าวผม นี่
Catch them? Call Principal Banban's office immediately.
จับเด็กคนนั้นมา ส่งมาที่ห้องครูใหญ่ด่วน ห้องครูใหญ่เป็นแบนอ๋อเป็นแบนเป็นครูอุ้ย เป็นแบนเป็นครูใหญ่นะฮะ
Hey, you didn't see the person they're talking about, did you?
เอ๊ะเห็นคนที่เขา พูดถึงเมื่อกี้ไหม
Oh, what am I saying? You're one of the cool kids.
แต่ว่านายเป็น cool kid นี่อ๋อแล้วใส่แว่นเขาเลยดูไม่ออก
Of course you don't talk to ugly, unpopular kids like them. Take a seat with the cool kids where you belong.
<laughs> cool kid อ๋อ cool kid ตรงนี้เด็กเจ๋งครับใส่แว่นอยู่แก๊งเดียวกันทำไมมองหน้าเรา
Okay, kids, the next lesson is science.
ครับ วิชาต่อไปวิทยาศาสตร์โอ้ยังไม่หมดอีกเห รอ
Like we did for math, and since this is the first science lesson of the semester, it will only be a review lesson.
Sea Life Class Clown Loud Kid Popular Kid โอเค
But first, let me introduce you to our classroom rules.
ต้องเลือกให้ตรง มีกฎอีกแล้ว
No eating, no talking, no breathing, no moving, no asking questions, and no washroom breaks.
ห้ามคุยห้าม พูดห้ามหายใจห้ามขยับ
Remember, I will have to punish you very, very harshly if you break any of those rules.
<laughs> ห้าม หายใจ ด้วย ไม่งั้นจะโดนกำจัดนะ คุณครูผมต้องมาฟัง ครูพูดอย่างนี้ทุกรอบเลยเหรอ
Back to the review. Let's start with something easy.
เริ่มจาก ง่ายๆเออดวงอาทิตย์ร้อนขนาดไหน
How hot is the sun?
โอ้ย popular kid popular หรือเปล่าร้อน
Nothing's as hot as me.
<laughs> ร้อนไม่เท่าผมหรอก
<laughs>
เออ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 เสียงหัวเราะ
I'll allow it, but only because it made me laugh and because you're a cool kid.
ถูกใช่ไหม อ่า ฮะ โอเค ทำให้ฉัน หัวเราะได้ก็เลยให้ผ่านนะฮะ
I can tell by your very cool glasses. Next question. How many hearts does an octopus have?
หัวใจอ่าหมึกมีหัวใจเท่าไหร่หมึกมีหัว อ๋อ Sea Life
Stinger Flynn.
Stinger Flynn
Correct!
ครับ
Hmm, that's half right, since Stinger Flynn is close to an octopus.
ถูกครึ่งหนึ่ง นะ
He's a jellyfish.
อ๋อคนละชนิดกันแต่ว่าใกล้เคียงกัน
But I'll allow it, since you're a cool kid.
อ่าผมครูคิดครับครู คิด
Normal eye, smell, taste, touch, and...
อ่าฮะมี สัมผัสทั้งห้านะฮะ สัมผัสทั้งห้า ขาดอะไรอีกขาด เอ่อ clown class clown loud kid เสียงดังหรือเปล่า กรีดร้อง
Correct!
เอาถูกอีก <laughs>
Oh, you just made me use my fifth sense.
เออสัมผัสที่ห้าของ
<laughs> Close enough.
คุณครูคืออะไร
I'll allow it.
เสียงตะโกนเนี่ยนะ
Unfortunately, that's all the time we have for science for today.
หมดเวลาแล้วโอเคผมตอบ ถูกหมดเลยครับผม
Go on to your second break and then start the next lesson when it's over.
ครูคิดมาก หมดหรือยังครับคุณครูอ๋อหมดแล้วโอ้อีกแล้วเนี่ยประตูโอไฟ จะปิดอะไรดังๆครู ผมไม่เข้าใจเลยคุณครู คุณครูครับทำไมต้องมาอยู่ที่มืดๆอย่างนั้นด้วย เสียงปิดไฟเกมนี้นี่แบบอะไรนักหนาเนี่ยเอามาตรงนี้ โดนใช้ไม่ได้โดน เออนี่อะไรเงิน อ๋อเก็บเงิน เก็บเงินเก็บเงิน ยังไม่หมดใช่ไหมยังมีอีกข้อหนึ่ง เก็บเงินมา ครับแล้วนี่คืออะไร อ่ะฮะอยากเข้ามาร่วมกวนไหมส่งเงินมา อ๋อนี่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 อ่า เอาเงินไป ได้ยัง ประตูเปิด ได้เป็นโบลิ่ง ครับ อย่านะอย่าปิดไฟอีกนะ
Attention everyone,
อือฮึ
this announcement concludes your second break.
อ่าพักเบรกครั้งที่ สองนะฮะหมดเวลาแล้ว
Please return to your classes.
กลับไปที่ห้องเรียนตุ่ม อือ
Oh wow, three new kids in one day?
ยังไง คุณครู เด็กใหม่สามคนในวันเดียวกัน
One unpopular kid?
อ๋อเราเปลี่ยนเป็นกลุ่ม
Yuck. One cool kid and one mean kid.
ตรงนี้อีกเหรอ คำถามใหม่อีก
Welcome! Sit down.
คนใจดีให้ความเจ็บปวด
I will give you immense pain.
อ่าฮะ
Correct!
โอ้โห ให้ โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนเนี่ยนะ
What kindness is. This class is going to be great.
ให้ความ เจ็บปวด เป็นคน ดี
I can feel it.
อะไรของคุณครูเนี่ย
Wait, what was that?
อะไร
I wonder if it's a new student. Nobody move while I check it out.
มีเด็กนักเรียนใหม่มาห้ามขยับเด็กนักเรียนใหม่ใครอีก ยังมีคนมาเรียนที่นี่อีกเหรอเราห้ามขยับ อ้าว หนี เอาทางนี้ทางนี้ทางนี้ โดนมาเร็วโดนมาเร็ว เร็ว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  ก่อนคุณครูจะมาเปิด ไปแล้วนะครับคุณครูเป็นบาลีน่า เสียง ตึงๆอะไรเมื่อกี้ ปิดประตูปิดประตูโอ้
No, not again.
not again
I actually tried to be a good teacher this time.
อยากเป็นคุณครูที่ดีเท่านั้น ไม่คุณครูผมไม่อยากเรียนแล้ว เปิดประตูเร็วสิ เปิดประตูปิดประตูตรงไหนไปทางไหนทางนี้คืออะไร เออ อะไรเนี่ย Capture bird เอ่อจับนกมาวางที่ที่รัง นี่คือรังของพวกนาย <laughs> น่ารัก ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวเออ เหมือนใน trailer เดะเลย จับนกมาจับมานี่เลยมานี่เร็วฟลาเมงโก้มานี่เร็วนี่ไงเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปไหนไปไหนเออ ปิดไฟทำไม ปิดไฟทำไมครับ ปิดไฟทำไมครับ ปิดไฟทำไมเนี่ยเอ้ยนี่อะไร เหมือนเดิมทำไมไฟปิดอ่ะ เออ ต้องจับกี่ตัว เออเออ วิ่งมาเองด้วย ครบทุกตัวแล้ว ว่ายังไงทั้งหกตัว โอเคไหม โอเคหรือยังยังไงต่อ หกตัวครบแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น เปิดประตูหรือเปล่า มีคนยืนรออยู่มี <laughs> ลูกหายใช่ไหมล่ะ ลูกหายไปไหนลูกอยู่ตรงนี้ครับลูกอยู่ตรงนี้ คุณแม่คุณแม่คุณแม่ครับคุณแม่คุณแม่มาหาลูกเออผมต้องแอบตรงนี้หรือเปล่า อ้า อย่าบอกว่าต้อง จับใหม่ทุกตัว โอ้ ผมน่าจะต้องวิ่งหลบนะฮะตรงนี้แอบไม่ได้แล้ว ตอนที่เจ้านกมา ผมต้อง <laughs> ขาทำไมเป็นอย่างนั้นเนี่ย เอาละเตรียมตัว เตรียมตัว เตรียมตัวเลย อ่าฮะอ่าฮะ เขามองหาลูก ลูกอยู่ไหน ลูกอยู่ไหนลูกอยู่ไหนไม่รู้แต่ผมไปก่อนแล้ว <laughs> โอเค รอดใช่ไหม โอ้โหหอยทาก เอ่อหยุด ทาก อย่างนี้คือต้องหยุด อย่างนี้คือหยุดใช่ไหม ทำยังไงให้เขา ตาแยกออกจากกัน อะ เนี่ยตายังตรงอยู่เลยอะ
Hello.
ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับอ๋อตามองที่อื่น ฮัลโหล ฮัลโหล ในรูปไม่เห็นเหมือนเลย ในรูปตาแยกออกจากกันแบบมองซ้ายมองขวาแสดงว่าผมต้องเดินไปให้ถึงประตูอีกประตูหนึ่งก่อน เหมือนผมจะไปไม่ถึงอ้อถึงถึงถึง อือฮึ ทำไมเขามองเราไม่เห็น เห็นแล้ว
Hello.
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ประตูที่สองประตูที่สองอยู่ตั้งไกลนะ จะถึงไหมเนี่ยวันนี้
Please.
please please อ่าฮะมันจะปวดมาก ใช่ครับทางตันแล้ว ทางตันแล้วครับ
I was promised something big.
เปิดยังไงล่ะเปิดยังไงประตูนี้ไม่มีที่เปิด แย่แล้ว แย่แล้วครับ เออ เอ้า ฮัลโหลประตูขวาเปิดได้นี่มีไฟอยู่ ประตูนี้เปิดไม่ได้ เสียเวลารอนานมาก ฮัลโหล ประตูไหนประตูไหนประตูไหนเปิดได้ประตูนี้ อือ ผมไปได้ไหม เอ้า ชนประตูเหรอ อะไรเนี่ย เปิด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 แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ๊ย มันติดอะไรเออโอเคโอ้ โดนอีกแล้ว อ๋อห้องปืนใหญ่ อะไรอีกเนี่ย กฎของปืนใหญ่เกมปืนใหญ่นะฮะ จุดปืนใหญ่ตรงนี้ ยิงได้ทีละหนึ่งอัน แล้วก็ห้ามเวลาหมด มันมีสามรอบด้วยกันให้ยิงอะไรอ่ะ ให้ยิงอะไร อ่าเริ่มตรงนี้ใช่ไหม เก็บอันนี้มา ใส่เข้าไป อ่ะฮะแล้วยิง อืมอ๋อ มีเปลือกหอยอยู่เจ้าสติงเจอร์ฟรินนะฮะชอบเปลือกหอยให้เก็บเปลือกหอยมาแปดอันเพื่อรับรางวัล โอเคโอเคน่าจะต้องเก็บอันนี้ก่อน ขาดอีกอันหนึ่งนี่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  puzzle เหมือนตรง Opila Bird เลยนะฮะ เก็บอันนี้ หยอดลงไป ไหนคือรางวัลครับโอ้ขอบคุณมากเลย ได้คีย์การ์ดสีเขียวมา คีย์การ์ดสีเขียวเปิดประตูไหนอีกอ๋อเปิดสวิตช์ ทีนี้ puzzle ปืนใหญ่ทำยังไง puzzle ปืนใหญ่ ทำยังไงก็ไม่รู้ หยิบอันนี้มาแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่กดอันนี้ก่อน อาจจะต้องดูว่าสวิตช์อันไหนมันติด ใช่ไหม อันไหนอันไหนอันไหน อันนี้อันนี้อันนี้นี่อืม แล้วก็หยิบ ยิงอือ มีเวลานับด้วย อันต่อไปอันไหนอันนี้ อืม แล้วข้างล่างยิงยังไง ต้องลงไปข้างล่าง อันต่อไป อืม สามรอบ ผ่านแล้ว ผ่านแล้วใช่ไหม ผ่านหรือยัง มีสามรอบไม่ใช่เหรอ ข้างล่างไม่มี เปิดอะไรอ่ะ กดอันนี้อ๋ออันนี้คือรอบแรก เมื่อกี้คือรอบแรก อืม อันนี้ โอ้โห puzzle อันนู้นอันนู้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 น อือฮึ โอเค น่าจะสุดท้าย โอเค ตึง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  ประตูเปิดแล้ว ขอบคุณครับโอ้ยผ่านสักทีอะไรอีกสีเขียวๆเจ้าจอร์จหรือเปล่า slap เอ้ยสี่สามสิบ slap handshake sting อะไรเนี่ย อ่ะฮะ case update report อ่ะเหมือนเป็นเคสทดลองนะฮะรายงานผล เปิดอันนี้ แล้วคอมติดเหรอ ไม่ใช่ปุ่มเปิดอะไรอ่ะ ปุ่มเปิดอะไร อันนี้คือทางออกไปตรงกลาง ที่เราเข้ามา อันนี้ที่เราเปิดเมื่อกี้ มีตรงนู้นนะฮะที่เหมือนจะเปิดได้ตอนที่เขาคืบคลานเข้ามา เขาคลานไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เปิดครับ จะเจอกับใครอีก โอ้ยทางมืดมาก อะไรเนี่ยโอ้ obby เหมือนจะต้องมีจังหวะในการกระโดดนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นยังไง อ่ะเบรกแค่นี้ก่อนผมเล่นเกมนี้นานๆไม่ได้ลายตามาก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ